สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนเพื่อนๆทำ ร่มนาค แบบนี้ นี่ นี่ ผลงานก็จะ ประมาณนี้แหละ มา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย อุปกรณ์ก็จะมี ดิ้นแบบนี้นะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกดิ้นอะไร ดิ้นทำร่มนาคแหละ แล้วก็มี ดอกพิกุล ลูกปัด อันนี้เราใช้ห้ามิลนะ แล้วก็มีหยดน้ำ กระพวน เหรียญ แล้วก็ อันนี้เราใช้ลวดเบอร์ยี่สิบ ความยาวอยู่ที่ แปดเซน ใช้เบอร์ยี่สิบนะ ถ้าเบอร์อื่นเราว่าน่าจะอ่อนไปอะ แล้วก็มีกรรไกร มีริบบิ้น ริบบิ้นอันนี้เราจะใช้เอ่อ ลายกระหนกนะ เพราะว่ามันสวย ความยาวอยู่ที่ สี่สิบแปดเซน สี่เส้น พับทบครึ่งแบบนี้นะ ทำแบบนี้ไว้เลย แล้วก็ปืนกาวเหมือนเดิม มา เดี๋ยวเราเริ่มกันเลย เริ่มต้นจากเอ่อทำลูกส้มก่อนนะ พื้นฐาน ก็คือฐานสี่ ฐานแปด ใช้ด้านยาวขึ้นนะ เห็นไหม โอเค จับมาหนึ่งเส้น เส้นที่สองของเส้นที่หนึ่งไปเลย เส้นที่สาม สอดเข้าไป เส้นที่สี่ ทำแบบนี้นะ นี่ แล้วก็ดึงเลย นี่คือฐานสี่ แล้วเราจะมาเริ่มขึ้นฐานแปดนะ ก็ เส้นที่หนึ่งพับเฉียงไป เส้นที่สอง พับเฉียง เส้นที่สาม พับเฉียง เส้นที่สี่ สอดเข้ารูนี้นะ สอดเก็บ พันอยู่นะ นี่ กดนิดหน่อยนะเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้ ทีนี้เรามาขึ้นลูกส้มกันเลย หยิบขึ้นมา หนึ่งเส้นก่อน เส้นที่สอง เส้นที่สาม ทับกันไปเลยนะ เส้นที่สี่ วางเส้นที่หนึ่งลง จับเส้นต่อไปขึ้นมา แล้วก็วางลง วางให้มันอยู่ตรงระหว่างนะ เนี่ย จับขึ้นมา วางลงไป จับขึ้นมา แล้วก็วางลง จับขึ้น วางลง ทีนี้เพื่อนๆก็ใช้นิ้วพยุงขึ้นมา ก็จะมีสาม สามช่องให้เพื่อนสอดอ่ะ หนึ่ง สอง สาม ช่องนี้ เพื่อนๆก็สอดไปเลยเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองก็สอดผ่าน เส้นที่หนึ่งไปด้วยนะ นี่ เส้นที่สามก็สอดผ่านไปเลยทั้งสามเส้น นี่ หนึ่ง สอง สาม สอดมาเลย ก็มาออกรูนี่ นี่ แล้วเพื่อนๆก็ ดึงดึงนิดๆหน่อย ดึงไปเลยค่ะ ไม่ต้องดึงแน่นนะ ดึงแค่แบบ พอกระชับอ่ะ นี่ แล้วก็พลิกกลับด้านมาเลย เพื่อนๆก็ อันนี้ก็นับเลย หนึ่ง สอง สาม เอาเส้นนี้ พาดไปเลย หนึ่ง สอง สาม จับเส้นนี้พาดไป เห็นอยู่เนาะ เนี่ย จับมาสามเส้น แล้วเอาเส้นนี้พาดไป จับขึ้นมาสาม ให้มันมีสามนะ เอาเส้นนี้พาด จับขึ้นมา เส้นนี้พาดไป แล้วเหลือสามเส้น เพื่อนๆสอดไปเลยนะ จะมีช่องให้สอด หนึ่ง สอง สาม ช่อง เส้นแรกเอาเส้นบนก่อนนะ สอดไปเลย เส้นที่สองก็สอดผ่านไปเลยค่ะ เส้นที่สามก็สอดผ่านไปเลย นี่ ก็จะได้ประมาณนี้ ทีนี้เพื่อนๆถ้าจะใส่เหรียญใส่กระพวนนะใส่เลยนะ แต่เราไม่ใส่เหรียญหรอก เราใส่แค่กระพวน ก็ดึงให้กระชับนิดหน่อย นี่ สอดไปเลยนะเนี่ย สามเหมือนกันนับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็จับสอดตรงอะค่ะ คล้ายๆกัน เห็นไหม หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวของเรามาสอดออกละ นี่ สอดตรงอะ เอาง่ายๆ ห้ามเลี้ยวนะ มีนะคนเหลียวอ่ะ นี่ก็จะประมาณนี้ เพื่อนๆก็ดึงให้กระชับ เนี่ยก็จะได้ประมาณนี้ เพื่อนๆตัดส่วนเกินออกได้เลยนะ แต่ ถ้าใครแบบทำถนัดแล้วอย่างเงี้ย ตัวเองก็ตัด สี่สิบเจ็ด ได้นะ สี่สิบเจ็ด เซนอะประหยัดริบบิ้น ตัดส่วนเกินออกไปเลยค่ะ นี่ก็จะได้ลูกส้ม ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะสอนเพื่อนๆประกอบนะ นี่จับลวดขึ้นมา ตัวเอง เอ่อ เราจะสอดลวดเข้าไปใน ในช่องนี้นะ ไม่ใช่ด้านนี้นะ ด้านนี้ไม่เอา เอาด้านนี้ สอดเข้าไปเลยค่ะ ง่ายๆ นี่ แล้วก็กะระยะเอา ประมาณนี้ แล้วก็ใช้ปืนกาว ยิงกาวตรงนี้นิดหน่อย ใส่ดอกพิกุลลงไปค่ะ แล้วก็ใช้ปืนกาว เพื่อนๆเอาลูกปัดใส่เลยนะ นี่ก็จะได้ประมาณนี้ เห็นไหม แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกัน อืม แล้วก็ เราจะใส่ลูกปัดลงไป เราจะใส่ไปแปดเม็ดนะ ความยาวความสูงมันอาจจะพอดีเลย แต่ถ้าเพื่อนๆใช้ดิ้น อีกแบบอะ แบบไหนที่แบบมันยาวๆอะ เพื่อนๆก็ต่อก้านลงไปได้ หก แปด อันนี้มันยาวไปนะ เพื่อนๆก็ตัดสัก เจ็ดเซน เจ็ดเซนครึ่งอะ นี่เราเผื่อเฉยๆ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็เพื่อนๆค่อยๆยิงกาวลงไป ใส่หยดน้ำลงไปหนึ่งเม็ด นี่ แล้วก็เก็บเศษกาวออกนะ เดี๋ยวงานไม่สวย งานไม่เรียบร้อย ก็จะได้ประมาณนี้ ทีนี้เรามาใส่ดิ้นกัน ของตกแต่งก็จะประมาณนี้แหละ นี่เพื่อนๆ เอ่อ เวลาเราจะติดดิ้นน่ะ เราจะติดตรงมุมนี้นะ เนี่ย ระยะของมุมขอบมันน่ะ เห็นไหม เนี่ยมันจะมีขอบมุมของมันอยู่นี่ ติดตามขอบเลย นี่ ประมาณนี้ ติดไปทีละช่อง ใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบ เดี๋ยวงานไม่สวย รอให้กาวมันแห้งก่อน แล้วค่อยไปต่อ เราก็ไม่ถนัด เรามีชุดฝึกนะ ถ้าเพื่อนๆสนใจสั่งได้ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะลงคลิปใหม่แล้ว ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เดี๋ยวเรามีมาอีกเยอะเลยทำเป็นอาชีพได้นะเพื่อนๆ กาวมันจะเยอะหน่อยนะ ติดตรงรูด้วย ดูเก็บกาวเก็บรายละเอียดงานดีๆนะ ดิ้นมันจะไม่ค่อยนั่น เนี่ย เราต้องดึงมันออกด้วย ใช้กรรไกรก็ได้ แต่ว่าดึงเบาๆนะ ดิ้นล็อตนี้ทำมาไม่สวย นี่ก็เป็นอันว่าเสร็จ เดี๋ยวเราขอเก็บรายละเอียดนะ ตัวข้างบนเนี่ยตัวเองจะใช้ เอ่อ เป็นหยดน้ำก็ได้นะ เนี่ยใส่แบบนี้ มันจะได้แบบ ก็แล้วแต่ชอบอะนะ แต่เดี๋ยวเราลองใส่สิ แต่ถ้าใส่เราก็ต้องเผื่อลวดขึ้นไปอีกนะ อันนี้เราแค่ลองเฉยๆอืม ก็จะได้ประมาณนี้ นี่ ก็แปลกดี เพื่อนๆก็ลองทำดูนะ อันนี้เราแค่มาแบบมาสอนทำเฉยๆนี่ก็จะได้ประมาณนี้แหละ ก็เก็บรายละเอียดดีๆ โอเค แค่นี้นะ ไปก่อน บ๊ายบาย